รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆ คะ วันนี้เราถือว่าเป็นตอนที่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆได้นับกันหรือเปล่าเอ่ย เราเจอกันมากี่ครั้งแล้ว
ตอนนี้เป็นตอนที่ เก้า แล้วค่ะ ที่พวกเราตัวแทนของยังทำดีตามพ่อสอน ได้ออกมาทำหน้าที่เพื่อสื่อสารคำสอนของพ่อค่ะ
การที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จได้ เราจะต้องมีความอดทนและความเพียรพยายามนะคะ
ที่สำคัญเราต้องคิดดีทำดีด้วยนะคะ ทีมงานขอ วี ที อาร์ ด้วยค่ะ
วี ที อาร์ พร้อมไหมคะ วี ที อาร์ พร้อมค่ะ
ผมจะตั้งใจจะเป็นเยาวชนที่ดีนะครับผมที่จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเพื่อที่ช่วยพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ
ผมตั้งใจจะทำจิตอาสาตอบแทนคุณท่านครับ เช่นการทำความดีเพื่อส่วนรวมนะครับ โดยไม่การหวังสิ่งตอบแทนครับ
ก็พวกเราอยู่ม หก แล้วนะคะ พวกเราก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีเพื่อตอบแทนของท่าน และตอบแทนของทุกๆคนค่ะ
จะตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตค่ะ
ก็ทำตามคำสอนของท่านนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะทำความดีเพื่อสังคมค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ หนู จะเป็นนักกีฬาของพระราชาค่ะ
จะเป็นทีมชาติให้ท่านเห็นครับ
ค่ะ ตอนนี้โนนี้ก็จะพามาพบกับพี่เยาวชนคนเก่งที่มีในหลวงของเราเป็นแรงบันดาลใจ พี่เขามีดีกรีถึงเป็นนักกีฬาทีมชาติเชียวนะคะ เรามาดูกันว่าพี่เขาแบ่งเวลายังไง ตามโนนี้มาเลยค่ะ
ตอนนี้ผมเล่นกีฬาปิงปองอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ผมมีผลงานอยู่มากมายครับ โดยเฉพาะในการแข่งทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ในการแข่งครั้งนี้นะครับ เขาจะเริ่มแข่งกันในไทย คัดเอานักกีฬา หก คน ไปแข่งในระดับอาเซียนเสร็จครับ แล้วผมก็ได้ติดเป็นที่หนึ่ง และได้ไปแข่งในรายการ World Hope Week and Challenge ที่ประเทศกาตาร์ครับ แล้วผมก็ทำผลงานได้ไม่ดีมากนัก เพราะว่าฝีมือยังสู้ต่างประเทศไม่ได้ เลยคว้าได้แค่อันดับที่ สิบสาม จาก สิบหก คน ตอนนี้ผมฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนปากเกร็ดครับ ผมเป็นนักกีฬาต้องมีความอดทน มีระเบียบวินัยต่อการฝึกซ้อม แล้วก็มุ่งหมายต่อ หน้าที่ที่เราได้รับมาครับ เป็นการฝึกซ้อมแบบทั้งมีตีกับโค้ชและตีกับเพื่อนๆนักกีฬาครับ ก็จะเริ่มซ้อมตั้งแต่ หกโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ ก็ผมในที่ผมเกิดมาในรัชกาลที่เก้านะครับ ผมอยากจะติดยูธโอลิมปิกเพื่อให้พ่อหลวงภูมิใจครับ ผมอยากติดยูธโอลิมปิกในอีก หก ปีข้างหน้าครับ เพราะว่าจะได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยครับ ก็ใครที่ว่างๆอยู่นะครับ กีฬาก็เป็นสิ่งที่เราใช้แทนเวลาว่างได้นะครับ คือทำให้เราร่างกายแข็งแรงมากขึ้น มีระเบียบวินัยมากขึ้น และมีความอดทนมากขึ้นครับ
รายการยังทำดีตามพ่อสอน คือหนึ่งแรงบันดาลใจที่เกิดจากความรู้และการใช้ความสามารถของพวกเราที่ต้องการช่วยสร้างสิ่งดีๆให้กับส่วนรวมและเพื่อนๆเยาวชน
สวัสดีค่ะ
ได้นำไปปรับใช้และทำตามกันค่ะ ในการทำหน้าที่ถ่ายทอดคำสอนของพ่อ ยิ่งทำให้พวกเราได้เรียนรู้พระจริยวัตรที่พระองค์ท่านทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ทั้งในเรื่องของความกตัญญู ประหยัด ซื่อสัตย์ เสียสละ มีน้ำใจ อ่อนน้อม อดทน สามัคคี และมีความรักในงาน หรือเรียกว่า ฉันทะความพากเพียร ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่า การทำงานทำการ ถ้าทำด้วยความร่าเริงใจที่จะทำ ความเหนื่อยก็จะไม่มี หรือมีแล้วเราก็ไม่รับ เพราะว่าความเมื่อยของกาย ความเหนื่อยของใจนั้นมีเสมอ การที่จะทำงานให้ดี ต้องมีความตั้งใจที่จะทำ เมื่อมีความตั้งใจแล้ว ต้องมีความอดทนเหนียวแน่น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้า ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อนๆก็อย่าลืม